คีบแซลมอนมาให้ดูก่อนนะคะ
แซลมอนนี้นะฮะ
บอกว่าให้คีบมาให้ดูก่อนมันเอาไปแปะบนข้าวเลยว่ะ
มาเป็นอ๋อ นี่มาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ
ลงไปแบบนี้นะฮะ คุยคนละจึกสองจึกนะฮะแบบนี้
นั่นน่ะดิ อ่ะราดมาจ้ะ
ก็ราดหน่อยนะฮะ เยิ้มๆเลยมาลุยครับ นัวหนึบอร่อยมากซีฟู้ดดีมาก เด็ด ท้องแซลมอนนะฮะนี่
หมดยังเนี่ยท้องแซลมอน
เดี๋ยวชิ้นหนึ่ง
แล้วเธอกินกี่ชิ้น
สาม
อ้าว
งอซีฟู้ดแบบนี้เลยนะครับ ดูความเงาแว่ม มาวดี
บ้าบอมาก
ลุยฮะ
บ้าบอมาก
โอ้
มาลุยแซลมอนกันดีกว่านะคะ
ถูกต้องครับจากร้านคนแล่ปลานะฮะนี่มีเป็นซาชิมินะฮะ
วันนี้ เริ่มจากซาชิมิ
ยำแซลมอน แซลมอนดอง จุ้งดอง ท้องแซลมอนย่าง แล้วก็หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับครบครับมาลุยเลย
ครบเลย
แล้วเริ่มที่พุงแซลมอนนะฮะแบบนี้นะฮะแล้วน้ำจิ้มได้ใส่วาซาบิไปคลักๆเรียบร้อยแล้วโอ้โห เป็นริ้วๆๆๆเลยฮะมา ลุยครับ โอ้โห ท้องแซลมอนเป็นฟินจริงฟินหนักมากๆต้องครับนี่มันจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ
กินจบนี่ฉลาดเลยนะคะ
ซีฟู้ดร้านนี้หอมมากแล้วแบบรสเด็ดเลยอะลุยฮะ
วาซาบิขึ้นใช่ไหมคะ
กินมากนี่ เรากินแซลมอนดองใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นหรือเปล่า
ข้าวญี่ปุ่นครับผม
โอเค
แซลมอนดองใช่ไหมฮะเอาข้าวแปะไปนะฮะนี่
ฮะ
เอาพี่ม่อนวางแบบนี้นะครับ กระเทียมซะหน่อย
นี่
แล้วพริกสักนิดนึงนี่
ขาดไม่ได้นะคะพริกเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับขอคีบพริกนิดนึงนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ห่อแบบนี้นะฮะ นี่ห่อแบบนี้ซีฟู้ดหยอดนิดนึงก็ได้ ว้าบแล้วก็ลุยครับ
บ้าจริง
ดีมาก
เป็นไงรสชาติซีอิ๊วเขา
ดูเขากลมกล่อมหวานมันแบบมันหวานกลมกล่อมแต่นี่ซีฟู้ดเขาดีก็ดีเลย
คือซีอิ๊วมีความหวานนิดๆ
เด็ดอ่ะ คำนี้นะฮะ
จุ้งบ้างไหม
จุ้งมันก็ได้ครับมา
แหมถ้าไม่พูดว่าจุ้งบ้างไหมมันจะซ้ำแซลมอนอีกแล้ว
ทำไมจุ้งเนี่ย จะซ้ำแซลมอนอีกแล้วครับ
โว้
ใส่พริกเข้าไปอย่างนี้หน่อยนะฮะแบบนี้นะครับ ต้องจิ้มซีฟู้ดเขานะเฮ้ยมันดีจริงว่ะไม่ซีฟู้ดเขาโอเคเลยอะ สูตรของทางร้านเขานะฮะมา ลุยครับ
คุณเอาหางออกมานะคะหางกุ้งอะค่ะ
อร่อย อร่อยมาก
หมายถึงยำไหม
ทุกคน นี่
ยำดูดีอ่ะ
ยำแซลมอน
มันก็คือไอตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นใช่ไหม
ใช่
เธอต้องคลุกๆหน่อยสิ
นี่ฮะ
กินให้มันถึงเครื่องสักนิดหนึ่งนะคะ
ถึงเครื่องสักนิดนึงนะฮะ นี่แล้วทางร้านนะฮะเขารู้ว่าเรากินใช่ไหมเขาแถมพริกให้อีกหนึ่งกระปุกด้วย
พริกเพียบไปหมด
มาฮะลุยครับ ดีมาก
แซ่บนัวเหรอ
หอมทั้งกระเทียมทั้งตะไคร้เลย
แซลมอนกับ กล้ามอกโอปป้าอันไหนแซ่บกว่ากันคะ
พี่มอน
รอคำตอบในคอมเมนต์นะคะ
อีกสักเตือสักเตือ นะ
ดูฉ่ำอ่ะ
ฟินมากลุยฮะ ดู
มันไหลหือแล้วนะ
ท้องปลาแซลมอนนะฮะ ได้แบบนี้ลงไป ดูความ เงาแวบของเขา
นี่เขาให้จิ้มซอสเหมือนแบบเท
ใช่ฮะ
ริยากิอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่แต่เราไม่เอาเราจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
ซีฟู้ดเท่านั้นที่เราต้องการลุยฮะ
แล้วแต่เลยค่ะ
โอ้โห นุ่มมาก
ย่างมาได้กำลังดีเหรอ
ใช่คนแรกปลานะครับสุดยอดครับเฉียบจริง เจ็บมาก